สวัสดีครับ ครับผมนะครับพบกับผมโค้ชตั้มนะครับ นะฮะวันนี้ผมจะมาอธิบายนะฮะก็อย่างวันนี้นะครับ ผมมีเหรียญที่ติดดอยอยู่ค่อนข้างจะเยอะเนาะนะครับวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีนะฮะในการที่จะเอาเหรียญที่ติดดอยอยู่อย่างเงี้ยนะครับที่มีจำนวนเยอะเนี่ย เราจะไป ทำการออมนะครับใน Binance นะครับหรือการ Earn เหรียญเอาไว้ก่อนนะครับ นะครับในที่นี้นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับผมมี HOT นะครับ SOL นะครับ MDX นะครับ TRX นะครับในที่นี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปดูนะครับใน Binance นะครับ ปึ๊บนะครับเข้ามาใน Binance นะครับ ใน Binance เนี่ยครับบางคนเข้ามาอยู่หน้าแรกนะครับยังไม่รู้นะครับว่าเราจะเข้ามาตรงไหนนะครับให้มากดที่ More นะครับ MORE นะครับขวามือ กดเข้ามาเสร็จปุ๊บมาที่การออมนะครับการออม ออมเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับในแบบยืดหยุ่นเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้กดสามารถที่จะ อยากจะถอนวันไหนเราก็ถอนนะครับแต่ดอกเบี้ยตรงการออมแบบยืดหยุ่นตรงนี้นะครับจะค่อนข้างจะดอกเบี้ยน้อยหน่อยนะครับถ้าแบบล็อกเลยนะฮะจะได้ดอกเบี้ยที่เยอะกว่านะครับแต่ในล็อกที่นี้เนี่ยก็คือก็7วัน15วันก็ต้องเลือกอีกทีนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะเหรียญฮอตเนี่ยครับเหรียญบนเนี่ยจะไม่มีนะครับในการออมนะครับ ผมจะไปตัว MDX ละกันนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วก็ติดอยู่ที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ในส่วนของ SOL SOL นะครับเหรียญ SOL นะครับ ก็มาที่การออมนะครับแล้วก็ค้นหานะครับเช่นMDX นะครับ MDX นะครับเดี๋ยวนะครับกดเข้าไปนะครับเห็นไหมฮะเราจะได้อยู่ที่ 5% นะฮะถ้าเป็นแบบยืดหยุ่นนะครับแต่ถ้าเป็นแบบที่ล็อกเนี่ยฮะเราจะได้ 25% เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองตรวจสอบดูแบบล็อกนะครับ รู้สึกว่าเห็นนะด้านบนเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์นี้หมดแล้วนะครับเขามีให้เราเลือกแค่15วันนะครับก็ไม่ได้เนาะในแบบนี้นะฮะ แบบยืดหยุ่นนะครับแบบยืดหยุ่นก็คือได้แค่ 5% นะครับ ถ้าเราต้องการนะครับก็กด Subscribe ไป แล้วก็เลือกจำนวนเหรียญนะครับผมเลือกเนี่ยผมมีอยู่410เหรียญนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับก็กดตกลงไปนะครับสังเกตไหมครับวันที่สมัครสมาชิกนะครับก็คือวันนี้31เดือน1นะครับ แล้วเขาจะจ่ายดอกเบี้ยคือเป็นวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันต่อวัน นะครับเป็นวันต่อวัน ดอกเบี้ยที่รับต่อวันนะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ MDX ต่อวัน ผมก็เอามา Earn ไว้เล่นๆนะครับระหว่างที่เรารอตัว ราคาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไป นะครับ ผมกดยืนยันนะครับ เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วนะฮะผมปล่อยกู้ไปแล้วนะครับผมจะไปที่ Saving นะครับ แต่สำคัญสุดนะฮะสำคัญสุดเลยนะฮะเราต้องกลับมาที่นี่ครับ MDX นะครับแล้วไปกดหยุดด้านล่างนะครับ สีแดงเพื่อไม่ให้บอทมันทำการขายนะครับ กดหยุดเอาไว้ก่อน นะครับ มันจะไม่ซื้อไม่ขายเลยนะครับ จนกว่า เราจะไปเปิดเหรียญออกมานะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำไปที่โซอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่โซ เห็นไหมครับ เหรียญมันหายไปนะครับ แต่จริงๆมันยังคงอยู่นะ MDX เห็นไหมครับ ยังคงอยู่นะครับ ติดลบอยู่เห็นไหมฮะ ติดลบอยู่ 46.92 นะครับ แต่ว่าเราหยุดบอทไว้นะครับ ไปที่หน้าแรกนะครับ ผมกลับไปที่ Binance อีกทีหนึ่งนะครับ ผมหาโซนะครับ SOL นะครับ SOL นะครับ 0.78 นะครับ ซึ่งจริงๆมันค่อนข้างจะน้อยนะครับ แบบล็อกไม่มีนะครับ มีแต่แบบนี้นะ 0.78 เนี่ยครับ เรามีค่อนข้างจะน้อยนะครับ แต่ก็ ใส่ไว้นะครับ <laughs> กดยืนยัน นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับไปที่โซนะครับ กดหยุดครับใน Royal Q นะครับ เห็นไหมครับ ดูนี่หมดอยู่ในกระเป๋านะครับ อยู่ในหน้าของ Earn เห็นไหมฮะเราทำไว้ 2 เหรียญนะครับ เราก็สามารถรอได้ครับ 2 เหรียญนี้นะครับ โอเคฮะ สวัสดีครับ